ครับผมก็มาพบกับเทปที่2
ใช่ค่ะ
นะครับมาพูดเรื่องฮวงจุ้ยกันต่อ
มาเรื่องฮวงจุ้ยกันต่อ
นะครับก็เราก็ทิ้งท้ายไว้ช่วงเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเกี่ยวกับที่นอน
ห้องนอน
ห้องนอนประมาณนี้นะครับ
ช่วงนี้เราก็จะมาต่อเรื่องห้องนอนค่ะอาจารย์โอมเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องห้องนอนเนี่ยมันก็เป็น
อืมครับผม
คือพูดง่ายว่าทุกคนต้องนอนอะนะ
ครับ
ไม่ว่าจะนอนอยู่ที่ไหนก็ต้องมีที่นอน แต่นอนอย่างไรที่นอนให้ถูกต้องตามหลัก
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆคือถ้าปฏิบัติไม่ได้ทั้งหมด อย่างน้อยๆก็ให้ดีที่สุดแล้วกันพยายามหลีกเลี่ยงจุดที่น่าคิดว่าจะเป็นอันตรายสำหรับผู้ที่นอน
ใช่ เดี๋ยวจะมีแถมเรื่องเกี่ยวกับผ้าปูที่นอน
อ่า
ผ้าปูที่นอนมงคลนะ
อ่า
ใช้ผ้าปูที่นอนคนเกิดวันอะไรเนี่ย
นะ อันนี้น่าสนนะอาจารย์โอม
นอน นอนผ้าปูที่นอนสีอะไรจะเสริมดวง
อ๋อ โอเค
แล้วก็ไม่ควรจะผ้าปูที่นอนลายไหนที่ไม่ควรนอนนี่ประมาณนี้
ใช่ไหมถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวอาจารย์โอมเสริมนะเดี๋ยวอาจารย์โอมเสริมให้ในช่วงของเทปที่2อาจารย์โอมเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยเรื่องที่นอนต่อเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
ที่นอนหรือห้องนอนนี่แหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องห้องแล้วกัน ห้องโดยรวมแล้วกันนะ เขาบอกว่าอีกอย่างนึงเนี่ย
ครับ
ถ้าเลือกได้ เขาบอกว่า ประ
อืม
ตูห้องนอนเนี่ย อย่าให้ใหญ่จนเกินไป คือบางครั้งบางคนเนี่ยห้องนอนเล็กๆ
อืม
แต่ประตูใหญ่
อืม
ประตูใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ถูก
ไม่สมดุลกันอืม
คือไม่มีความสมดุลหรือบางคนมีประตูผลักออกมาทั้งสองด้าน
ครับ
เขาบอกว่าการที่มีประตูห้องนอนที่ใหญ่ใหญ่ไม่สมดุลกับห้องนอนเนี่ย
อืม
บอกได้เลยว่า1การเงินรั่วไหล
อืมครับผม
นะคะการเงินรั่วไหล หาได้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือแน่นอนอาจารย์โอมและที่สำคัญมีโอกาสโดนหลอกโดนโกงด้วย
อืมครับ ใช่ครับ
นะคะ อาจารย์โอมคิดว่าไงเงื่อนไขนี้
มันก็เหมือน บ้านที่เป็นบ้านที่มีบริเวณแล้วรั้วเนี่ย รั่วเกินไป
ใช่
รั่วเกินไปก็คือหมายถึงว่า
เข้าออกเนี่ยเนาะ
รั้วเนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่าเป็นรั้วที่แบบคนภายนอกมองเข้ามาเห็นเยอะมากเกินไปหรือรั้วเนี่ยค่อนข้างจะมีทางลมผ่านเนี่ยเยอะเกินไป
ใช
มัน่ทำให้มีปัญหาในเรื่องการเงินที่เก็บเงินไม่อยู่ก็เหมือนประตูฮะประตูถ้ามันใหญ่เกินไปแล้วมันห้องนอนเล็กเนี่ยมันก็ไม่สมดุลกัน
มันก็เป็นสมดุลกัน
ประมาณนี้นะครับตรงนี้มันทำให้เงินรั่วไหลได้ง่าย
นะคะ รั่วไหลได้ง่าย
เพราะนั่นคือถ้าเป็นห้องนอนใหญ่ๆเนี่ยประตูไม่จำเป็นต้องใหญ่มาก
ๆ ใช
มันจะเป็นเหมือ่นน้ำเต้าครับก็คือหมายถึงว่าทางโค้งที่เข้ามาแล้วก็อ้อมมามันเป็นถุงเก็บเงินดีอย่างนั้นจะดีกว่าที่ประตูหน้าเปิดแล้วทางเข้ามันแคบอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยง
ครับผม
ถ้าแก้ไขได้ก็ควรแก้ไขซะเนาะอาจารย์โอมเนาะอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าห้องนอนเนี่ยไม่ควรมีประตูเยอะ
ใช่ครับ
อาจารย์โอมสังเกตไหมบางที่นี่ห้องนอนเดี๋ยวประตูห้องนี้
อืม
connect กับห้องนี้ เดี๋ยวห้องนี้ connect กับห้องนี้ อันนี้มีห้องน้ำส่วนตัว ซึ่งการที่ห้องนอนมีประตูเยอะจนเกินไป อันนี้ก็ใช่จะดีนะอาจารย์โอม เขาบอกว่าถ้าห้องนอนมีประตูมากจนเกินไปหนึ่งแหละเก็บความลับไม่อยู่
ใช่ครับ อืม
นะ คนในบ้านก็จะเขาเรียกว่า นำเรื่องภายในบ้านออกไปข้างนอกหรือนำเขาเรียกว่าอะไรนะโดยหลักของคำพูดของคนไทย
ก็เขาเรียกว่าเอาไฟเข้าบ้าน
เอาไฟเข้าบ้านอันนี้ก็ไม่ดีแล้วที่สำคัญคือการเงินรั่วไหลสุขภาพก็จะไม่แข็งแรงแล้วที่สำคัญระมัดระวังการโดนแทงข้างหลังนะประตูเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็หนึ่งการเงินออกหลายๆทิศทาง
อืมประมาณนี้ อืม อืม ครับ อืม ใช่ครับ
นะคะสองถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันก็จะมีในเรื่องของลู่ทางความไม่ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน
อืม
อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าประตูห้องนอนมันออกได้หลายทาง
อืม
มันก็เป็นเหมือนลักษณะทางวิทยาศาสตร์แหละอาจารย์โอมเหมือน
ครับ
สามีกลับดึกเข้าประตูนึงออกประตูนึงอันนี้มันมีความซับซ้อนกันในเรื่องของการรักมีเรื่องของซับรักซ้อนซ่อนเงื่อนเกิดขึ้นอันนี้ควรระมัดระวังด้วย
อืม เข้าประตูเดียวดีกว่า <chuckles> ประมาณนั้น
เข้าประตูเดียว <laughs> บางคนเข้า 2ประตู3ประตูไม่ไหวนะ
อืม อืมนะครับผม
อันนี้ก็เป็นหลักฮวงจุ้ยที่ควรที่จะมองดูด้วยนะคะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้เรื่องทิศหัวเตียงที่อาจารย์โอมพูดว่าบางที่บางจุดเนี่ยมันมีเรื่องของทิศหัวเตียงที่มีทิศบีบบังคับอยู่แต่ถ้าเลือกได้
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าสามารถเลือกได้หรือถ้าเกิดว่าเราจะซื้อคอนโดที่หนึ่งหรือจะซื้อบ้านหลังหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ทิศเตียงหัวนอนเนี่ยอันนี้ทิศต้องห้ามนิดนึงอาจารย์โอมทิศตะวันตกเนี่ยยังไงก็ต้องขอร้องนิดนึง
ครับ อืม
นะคะเพราะว่าทิศตะวันตกเนี่ยมันเป็นทิศที่ไม่ควรที่จะเอาหัวหันไปทางทิศนั้นทิศตะวันตกคือตกต่ำอยู่แล้วไม่สบายฝันร้ายมีลางบอกเหตุแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอยู่แล้วไม่ค่อยจะมีความสุขนะอาจารย์โอมทิศตะวันตกแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆอาจารย์โอมว่าควรจะแก้ไขอย่างไรถ้าถือว่ามันจำเป็นแล้วต้องอยู่ทิศนั้นจริง
อืม อืม ครับผม ครับถ้าจำเป็นจริงๆเลยอย่างแรกก็คือต้องดูวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนก่อน
ๆ
ว่าวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะสู้กับทิศนั้นได้ไหม
อ๋อ
นะครับตรงนี้อันนี้ต้องอยู่ที่บุคคลด้วยต
ใช่ไหม้
องอยู่ที่บุคคลด้วยบางคนเนี่ยสามารถสู้ได้หรือไม่ก็อาชีพของแต่ละคนเนี่ยเขาสามารถที่จะสู้กับทิศนั้นได้
อื
อาจจะเป็นเกี่ยวกับอาชีพที่แรงๆหน่อยตำรวจทหารราชการ
ม อ๋อ
นะครับหรือไม่ก็อาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตายนะครับหรืออาชีพที่เกี่ยวกับอิฐหินปูนทราย
อืม อาชีพลึกลับอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ อะไรอย่างนี้ก็ต้องดูด้วยว่าอาชีพนั้นเกี่ยวกับอะไรก็เหมือนประตูทิศทางบ้านนะครับก็คือบางทีบ้านไปทางทิศตะวันตกตะวันออกเนี่ยก็ต้องดูที่ว่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยเขา
อืม ประกอบ
ประกอบกับการทำงานหากินอะไร
อืม
ทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเหมาะสมไหมกับการที่เขาจะอยู่กับทิศนั้น
อืม ถูก
อะไรเงี้ยกับบ้านเลขที่มันเหมาะสมไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่การวิเคราะห์เรื่องฮวงจุ้ยก็องค์ประกอบหลายอย่างเพราะว่ามันก็ไม่ใช่บางครั้งรู้สึกว่าไม่ดีแต่มันอาจจะดีหรือส่งผลดีสำหรับคนที่ทำอาชีพนี้ก็เป็นได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ก็คือหมายถึงว่าบางบ้านบ้านหลังหนึ่งห้องหลังหนึ่งเนี่ยห้องนอนคนเนี้ยบางทีห้องนอนเนี้ยไม่เหมาะกับพ่อแม่นอนแต่ห้องนอนเนี้ยลูกมานอนแล้วดีก็มีแต่ห้องนอนเนี้ยลูกนอนไม่ดีพ่อแม่นอนแล้วดีก็มี
อืม อ่าโอเค ดันดี
มันอยู่ที่คนเหมือนกันประมาณนี้ครับผม
มันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่เข้าใจหรือหาทางออกไม่ได้ก็โทรมาปรึกษาเรานะคะอาจารย์โอมอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะแนะนำนะอาจารย์โอมเขาบอกว่าหัวเตียงไม่ควรไปชนกับห้องน้ำอันนี้สำคัญเลยหัวเตียงเขาบอกว่าหัวเตียงชนกับห้องน้ำอาจารย์โอมว่ายังไงเรื่องสุขภาพไปโดยตรง
โทรมาอืมครับผม ครับ ก็อันนี้แน่นอนครับมันเกี่ยวกับสุขภาพแน่นอนก็คือตามหลักของฮวงจุ้ยก็คือถ้าเอาหัวเตียงไปชนกับห้องน้ำเนี่ยประตูห้องน้ำแล้วเปิดมาเจอหัวเตียงเลยเนี่ยอันนี้ไม่แน่ไม่ดีแน่นอน
อืม อ่า
อันนี้ก็เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนง่ายๆก็คือเป็นการหลบซะนะครับทางแก้ไขนี่คือ
อืม
ค่อนข้างจะต้องเปลี่ยนทิศอย่างเดียวประมาณนี้นะฮะหรือไม่ก็ต้องเป็นอะไรที่เปลี่ยนมุมห้องน้ำซะนะครับตรงนี้หรือเต็มที่เลยนะต้องหาอะไรมากั้นต้องหาอะไรมากั้น
เปลี่ยนทิศแหละ เปลี่ยนทิศอย่างเดียว ใช่ อืม ย้าย ใช่ไหม
กั้นตรงกลางไว้ประมาณนี้นะครับตรงนี้
อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเรื่องของห้องน้ำมันคือสิ่งที่ไม่ดี
ครับ ครับ
อยู่ดีๆก็ต้องมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพเนาะอาจารย์โอม
ห้องน้ำใช่ห้องน้ำกลางบ้าน
ห้องน้ำกลางบ้าน
ห้องน้ำหน้าบ้านไปก็ไม่ดีนะครับ
ไม่ดีไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งจะส่งผลทำให้คนที่อยู่อาศัยในจุดนั้นเนี่ยรู้สึกไม่มีความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็นี่คือเป็นข้อมูลดีๆนะคะอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า หน้าต่าง นะอาจารย์โอมในเรื่องของหน้าต่างในเรื่องหลักฮวงจุ้ยหน้าต่างเยอะเกินไปใช่จะดี
ใช่ครับ
ในเรื่องของห้องนอนและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของหน้าต่างเนี่ย
อืม อืม
หัวเตียงก็ไม่ควรที่จะหันไปชนกับหน้าต่างหมายถึงว่าตรงจุดนี้เป็นหัวเตียงแล้วข้างหลังหัวเตียงนี่เป็นหน้าต่างทั้งหมดอันนี้ห้ามเลยนะอาจารย์โอม
ครับผมก็ควรจะเป็นถ้าไม่สามารถเลี่ยงได้หน้าต่างนั้นก็ควรจะปิดซะส่วนมาก
ปิดเวลานอนให้ปิดเขาบอกงี้เวลานอนให้ปิดซะ
ครับ หรือไม่ก็ม่าน นะครับม่านอาจจะช่วยได้นะครับม่านอาจจะทำให้กั้นม่านไว้เอาม่านสีเข้มๆนะฮะตรงนี้นะฮะมากั้นไว้ครับผม
ใช่ไหมกั้นไว้ เพราะว่าลักษณะของฮวงจุ้ยลักษณะแบบนี้คือหนึ่งฝันร้าย
ครับผม
นะคะก็จะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาอันนี้ต้องพึงระมัดระวังและอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บความลับไม่อยู่แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่ารู้สึกว่าจะมีปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ มีปัญหาคนอื่นจะนำเรื่องราวไม่ดีเข้ามาสู่ครัวเรือนของเราอันนี้ควรระมัดระวังด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหลักในเรื่องของฮวงจุ้ยห้องนอนที่เราสรุปเอาย่อๆจริงๆมีเยอะแยะมากมายอาจารย์โอมหลายหลายข้อเลยทีเดียวแต่วันนี้เราเอาสรุปข้อมูลสั้นๆมาให้รับชม
ครับผมครับ อืม ครับผม
เดี๋ยวช่วงท้ายให้อาจารย์โอมช่วยเสริมนิดนึงที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่าอาจารย์โอมจะแนะนำในเรื่องของผ้าปูที่นอน
ครับ
เราจะพูดถึงของวันทั้ง7เนาะแบบสรุปแบบเร่งด่วนนิดนึง
ใช่ครับ
วันทั้ง7อาจารย์โอม วันอาทิตย์เลยแล้วกัน
ก็ วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ก็ห้ามผ้าปูที่นอนสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
นะไม่ดีนะฮะ
จะส่งผลในเรื่อง
ก็ส่งผลทำให้มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงิน
การเงิน
นะครับทำให้มีปัญหาการเงินหรือไม่ก็การเงินติดขัด
ใช่ไหม
นี่มันก็คือวันอาทิตย์
สีที่เป็นมงคลเหรออาจารย์
ก็พยายามเลี่ยงๆสีน้ำเงินแหละ
แล้วเรียกสีน้ำเงินสีอื่นก็ได้อยู่
นะครับตรงนี้ ใช่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับคนวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี่เลี่ยงๆก็เลี่ยงสีแดงแต่ผ้าปูที่นอนสีแดงส่วนมากจะน้อย
วันจันทร์ ใช่ไหมคะ อือฮึ
แต่ก็พยายามเลี่ยงๆหน่อยประมาณนี้นะฮะตรงนี้เพราะว่าวันจันทร์ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นเหมือนคนทรยศหักหลังนะครับหรือไม่ก็มีปัญหากับคนรอบข้าง
อือฮึ ใช่ไหม
ประมาณนี้นะฮะตรงนี้เลี่ยงๆสีแดงนิดนึง
วันอังคาร
ถ้า เป็นวันอังคารก็จริงๆก็พยายามเลี่ยงสีขาวนะครับขาวเยอะๆไปก็ไม่ค่อยดีประมาณนี้ก็ทำให้มีปัญหากับญาติพี่น้อง
ใช่ ใช
นะครับห่รือไม่ก็บริวาร ญาติพี่น้องเอาปัญหามาให้หรือไม่ก็คนรัก
ใช่ใช่อันนี้วันอังคารจะไม่ค่อยถูกกันกับสีขาวด้วย
ประมาณนี้นะครับ ครับผมตรงนี้
วันพุธล่ะอาจารย์โอม
วันพุธนี่ก็น่าจะเห็นใจนิดนึงเพราะว่าหลายๆท่านผู้หญิงชอบวันพุธก็เลี่ยงสีชมพู
<laughs>
ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าจะทำให้มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับด้าน
ความรักด้วย
เขาเรียกว่าความรักมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับด้านคู่ครองมือที่ 3 อะไรประมาณนี้นะฮะอาจจะเป็นไปใช้สีอื่นแทนนะฮะ
ใช่ อาจารย์โอมสมมุติว่ามีลูกค้าถามว่าแล้วสามีภรรยานอนด้วยกันแต่เกิดคนละวันจะทำยังไงสามีเกิดวัน สมมุติว่าสามีเกิดวันจันทร์ซึ่งสีชมพูได้ไหมหรือวันอังคารเนี่ยแต่ภรรยาเกิดวันพุธ
ก็ต้อง
ทำไงทีนี้
อิงดูว่าบ้านหลังนั้นชื่อใคร
อ๋อ
ถ้าบ้านหลังนั้นเป็นชื่อภรรยาก็เอาภรรยาก่อน
หรือไม่งั้นก็เย็บสีที่เป็นมงคลสองสีเหรอ
ถ้าบ้าน <laughs> ประมาณนั้นเพราะนั่นคือต้องดูอิงของเจ้าของบ้าน
<laughs> ด้วยนะ
ชื่อเจ้าของบ้านประมาณนี้นะฮะตรงนี้จะดีที่สุด
ค่ะ
ประมาณนี้
แล้ววันพฤหัสอาจารย์โอม
วันพฤหัสก็ง่ายๆเลยสีดำนะครับ
สีดำ อันนี้คือหลีกเลี่ยงนะไม่ให้ปู
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงใช่ครับ
วันพฤหัสพยายามหลีกเลี่ยงสีดำสีเป็นอัปมงคลสีความทุกข์ความเครียดวิตกกังวลเนาะ
ใช่ครับผม
วันศุกร์อาจารย์โอม
วันศุกร์ก็เลี่ยงสีที่เป็นสีควันบุหรี่
สีเทาๆมน
นะครับสีเทาๆสีแบบ สีที่คนนิยมตอนนี้ <laughs> สีเกี่ยวกับสีเทาเนี่ยพยายามเลี่ยงๆหน่อยจะดีประมาณนี้นะครับตรงนี้
ๆ สีเทาๆหลีกเลี่ยงสีเทา สีที่เป็นมงคลโดดเด่นล่ะชาววันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ก็ชมพูเลยครับได้ชมพูฟ้านะครับสดใส
ชมพูฟ้า สีสดใสสีออกเขียวบานเย็นก็ได้หมด
อะไรประมาณนี้ได้นะครับตรงนี้นะฮะ
วันเสาร์อาจารย์โอม
วันเสาร์ก็เลี่ยงเกี่ยวกับสีเขียวประมาณนี้นะครับตรงนี้นะฮะหรือไม่ก็สีเขียวแหละผมว่านะประมาณนี้นะฮะใส่สีน้ำเงินดีๆสำหรับวันเสาร์ประมาณชมพูก็ได้ประมาณนี้
<laughs> ใช่ไหม ลองดูเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะอาจารย์โอมที่เรามาเล่าในวันนี้นะคะถ้าเกิดใครมีความเชื่อก็ลองปรับดู
ครับ
ก็ไม่แน่นะคะปรับดูแล้วอาจจะทำให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ
ครับผม
จบกันไปนะคะสำหรับเทปนี้นะคะสำหรับรายการเปิดไพ่ทำนายดวง
ครับผมครับ
ดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรพิรมพร
ผมอาจารย์โอมสิคเนศ
ค่ะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันเทปหน้า
ครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ